อ่ะ วันนี้นะครับ บ่าวชาติไทกะเลิง Channel นะครับนะ ก็จะออกมาพูดในประเด็นที่ สส.ไอซ์ แล้วก็คุณกันจอมพลังนะครับนะ ว่าที่มาที่ไปยังไงวันนี้เนาะ พี่ชาติก็ไม่รู้หรอกเนาะว่าคุณกันจอมพลังหรือน้องกันเนี่ยเนาะ นะ กันจอมพลังเนี่ยจะเป็นประธานมูลนิธิหรืออะไรนะ แต่ภาพที่สิ่งที่เห็นที่พี่ชาติพูดในมุมมองของประชาชนคนหนึ่ง และก็บ้านอยู่แถวชายแดนเนาะ ถ้าเมื่อเทียบกับ สส. พรรคส้มเนาะ ใช้คำว่าพรรคส้มแล้วกันนะ ผมก็เป็น FC สส. พรรคส้มมาก่อนนะ แต่พอหลังจากเหตุการณ์ที่มีการปะทะชายแดนมาแล้ว ผมก็ลดหมดศรัทธานะครับ พรรคนี้เลยครับเนาะ ผมให้ความศรัทธาในเรื่องของตั้งแต่แม่ทัพกุ้งนู่นนี่นั่นนะ อยู่ตามชายแดน ผมก็ติดตามเขาตลอดนะ ผมเป็น FC เขาด้วยนะ ใน Facebook อะเนาะ อันนี้ก็มาพูดผ่านไลฟ์สดของ YouTube เนาะ คำถามคือ โอเคแหละ ผู้คนต้องการว่าอยากจะรู้อยากจะทราบว่าคุณกันทำมูลนิธิมาแล้ว เงินที่รับบริจาคมา 207 ล้านเอาไปทำอะไรบ้าง แล้วเขาก็จะชี้แจงนะ ชี้แจงนะครับ แต่สิ่งที่ผมมองในรูปแบบของเป็นความคิดส่วนตัวคือ เขาทำคุณประโยชน์ให้กับประเทศชาตินะครับเนาะ แต่กลุ่มนักการเมืองและ สส. เนี่ย ที่ผมเลือกมาด้วยนะ ผมบอกเลย ไร้ค่ามากเลย ไม่ได้มีประโยชน์ มีแต่เป็นนักพูด นักสร้างเงื่อนไขนะ นักเพ้อฝัน ผมบอกเลย สส. แล้วก็นักการเมือง เพ้อฝัน แต่คุณกันเนี่ยเขาทำจริง เขาก็ไปเดินอยู่ในดงระเบิด ลงอาวุธปืนคอนู่นนี่นั่นนะ อยู่ตามชายแดนทำบังเกอร์นะครับ รวมทั้งจากอาชีวะเนาะ อุเทนถวายนะ ที่เขามอบบังเกอร์นะ บิ๊กกุ้ง อดีตแม่ทัพภาคที่ 2 นะครับนะ คุณไม่รู้หรอก บ้านของคุณไม่ได้อยู่ชายแดนนะ นักทฤษฎีทั้งหลายนะครับ สส. ทั้งหลายนะครับ ถามนู่นถามนี่ว่าเงินเอาไปทำอะไร ถามทำไม เขาทำให้เห็นแล้ว โอเค มันอาจจะมีเรื่องของขาดประสบการณ์หรืออะไรในการเป็นประธานมูลนิธิหรือทำนู่นนี่นั่นเนาะ แต่การทำจริงอ่ะ ผมดูพวกที่ผลลัพธ์นะ เอาท์พุตอ่ะนะ ที่มี FC ท่านหนึ่ง ที่เป็นอายุวัน 60 ที่ออกเป็น FC ของคุณกันเมื่อแถลงข่าวเมื่อวานนี้เนาะ วันที่ 24 อ่ะ พี่เขาก็มาบอกว่า ผมดูที่ผลลัพธ์เอาพุตไง เขาก็ทำให้เห็นว่าได้เงินรับมาแล้ว207 ล้านเอาไปทำอะไรบ้าง ไปทำอะไรทำแล้วเห็นผลสู้กับเขมรชายแดนเฮ้ย คุณกันจอมพลังเขาก็เป็นประชาชนคนหนึ่งนะ เขาก็อุตส่าห์เสียสละประโยชน์ส่วนตนเพื่อไปทำประโยชน์ส่วนรวมนะ แล้วพวกคุณล่ะ ลดงบทหาร อะไรเหรอนโยบายโอ้โห ผมพูดจากใจนะจากผมที่เป็น ผมเลือกพรรคท่านมานั่นแหละเนาะ แต่จากนี้ไปหมดแล้วนะ <laughs> หมดแล้วผมบอกแล้วผมไม่เลือกละ นะครับ มีแต่ราคาคุย นะครับทฤษฎี นะทฤษฎีทั้งนั้น นะ มันจะโชว์ที่เห็นตอนที่เรารบกันนี่แหละ ว่าใคร จะทำเพื่อชาติ ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นะครับเนาะ ถ้าดูคลิปนี้เอาไลฟ์สดของพี่ชาติเนี่ยก่อนเนาะ ก็เข้ามาอยากจะ เป็นกำลังใจให้คุณกันเขาแหละ เนาะ ส่วนคุณกันเขาจะรู้จักคุ้นเคยกับคุณธรรมนัสก็แล้วแต่เขาอันนั้นเนาะแล้วแต่เขาถ้าเขาชี้แจงได้ว่าเงินนี้มาแล้วมีที่มาที่ไปใช้จ่ายยังไงคงเหลือเท่าไหร่ได้รับเงินมาตั้งต้นใช้ไปเท่าไหร่คงเหลือเท่าไหร่ไอ้ที่เหลือแล้วไปทำอะไร และอีกประเภทหนึ่ง ผมนะส่วนตัวผมบริจาคใครไปแล้วนะผมไม่คืนนะครับผมไม่เอาคืนเลย หรือว่าผมให้ไปแล้ว นะอาจจะติงบ้างว่าเอ้ยเอาไปทำอะไรชี้แจงเราหน่อยสิ เนาะแค่นี้ก็ชื่นใจแล้วนะสำหรับคนที่ ให้ไปแล้วเราจะไม่เรียกร้องกลับสำหรับผมนะความคิดส่วนตัวอันนี้นะไม่ต้องมาดราม่านะครับนะ ผมไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับใครนะและบ้านผมก็อยู่ตามชายแดนด้วยไอ้คนกรุงเทพอ่ะคนกรุงอ่ะ นะนักการเมืองหรือศูนย์รวมบัญชาการอยู่กรุงเทพอ่ะ คุณไม่ได้อยู่ชายแดนคุณไม่รู้จักหรอก เด็กต่างจังหวัด จังหวัดที่อยู่ตามตะเข็บชายแดนเขาเดือดร้อนแค่ไหนประชาชนน่ะ ต้องหลบปืนต้องหลบซ่อนมีที่มีวัวมีควายต้องหนีอพยพ ปัญหามันเกิดจากนักการเมือง ไม่เคลียร์กันให้จบล่ะทหารเขาฝึกมาสร้างมาเพื่อรบ แอบไปกุ้งมาทำให้ดูแล้ว พลโทบุญสินพาดกลางทำให้ดูแล้ว อย่าทะเลาะกันนะผมไปดูคลิปหนึ่งเป็นคลิปเร็วนะท่านพูดสสไอกับ คุณกันว่า ทะเลาะกันให้เขมรมันเยอะเยาะเย้ยเหรอ ตอนนี้บ้านเมืองมันระส่ำระสายเรามีข้อพิพาทกับ ประเทศข้างบ้านเพื่อนบ้านเราต้องสามัคคีกันสิ นี่ระดับสสยังคิดไม่ได้เลยนะ ยังมาถามจี้ โอ้โหบอกได้เลย นะแล้วก็คนที่ไปยืนอยู่ตรงนั้นที่เป็นอดีตอะไรสักอย่างนะผมบอกสินค้าคุณผมไม่ซื้อหรอก <laughs> คนประเภทนี้ผมไม่สนับสนุนนะครับ <laughs> เนาะ ถ้าเห็นคลิปผมไปแล้วก็ผมไม่ได้มาดราม่าใครนะผมต้องการแค่ว่า เราต้องสามัคคีกันไหม เนาะ เพราะปัญหามันต้นเหตุอะสาเหตุมันเกิดมาจากนักการเมือง ที่โลภนะ พระท่านสอนอย่าโลภมากนะ โอเคครับ แค่นี้แหละที่อยากจะพูด